สบายดีพี่น้อง ลอย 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 สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เพิ่งสบายดีป้าลุง เฮ็ดคือมินน่ะ สบายดีป้าลุง ไป
สบายดีป้าลุง คันอยากขนม
เพิ่งบ่อยากขนมบ่ สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ฮ้อนแดด
มาลงมาเอา
ไป
หมอขับรถ
หมอขับรถบ่
โอ้ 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 ขาส่ง โอ้ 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 โอ้
มา มา เข้ามาลูก
ว้า
กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย หิวข้าวเด้ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ใช้ทำแม่เด้ กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
ใช้หนูเคยมะม่วงสุกนะจ๊ะ
แน่ลองอันน่ะ
แดดแจ่มขนาดพี่น้องเอ้ย
พึ่งงัว งัวไปแล้วพึ่งไป
แดดก็เป็นหวัด โอ้ย หมด
งัวไปแล้ว ไปไปไป
มาถามแม่ผมบ่เห็นนะ พ่อป้อนข้าวไหม
มีหมู่เลยดื้อ
ดื้อแล้ว
บ่อยากเมือ
ชวนเมือโนนสูงก็บ่เมือ อย่าเฝ้าเมือนะพ่อดา จักหน่อยจั่งเมือ
บ่ดอกกัน
มันจางแล้ว ไม่ให้แล้ว ให้แล้ว ไม่สิไปล้างซะก่อน มะม่วงใบ
อาหารการกินแกงขี้เหล็ก
มาเนาะ อันมัน เครือมัน ให้มันเอามาให้ เครือมันหญ้ามันหลาย
มาเด้อ
มาเลยมา กินไก่มากินนี่ไหม พึ่งเด้อ บ่ทันอยากบ่
พึ่งแฮงบ่ทันกินข้าวเช้า แม่มันนำเอากับบ่มือ
นี่ไม่ ร้อยสิป้อนนี่ไว้ สิ้นไก่นี่ มีสิ้นไก่นี่ไว้ สั่นจังเลย ไปล้างมือ เขามาเอา ไว้ บ่ได้เล่นน้ำมิ้นซ้ำ
ไว้ ไว้ ไว้
กินข้าวล่ะ พาเที่ยวมากินข้าว แม่เขาสิมาเอา ลูกเขาหิวข้าว จะสิยั่วมันไว้ ให้มาเพิ่งให้มา
ผู้ไปล้างมือ
ไปล้างมือให้พระเฒ่าดาล้างให้
เอาไป เอาไป
เสี่ยวมาเล่นน้ำจนบ่กินข้าว
กันบ่ว่า
พาเพิ่งกินข้าวกันจังหน่อยแม่เพิ่งมาเอาเพิ่ง
ล้างดีๆ แล้ว
ข่อยลืมแห่ข้าง
มาเด้อป้าลุง
เอิ้นป้าลุงกิน
ข้าว เอิ้นป้าลุงกินข้าวไหมลูก กินข้าวนำหนูน้อยเด้อป้าลุง
กินข้าวนำหนูน้อยเด้อป้าลุงเอ้ย
ให้เพิ่นกินนะ อ่อมขี้เหล็กพี่น้อง เด้ หมกซอเอาไปใส่ผ้านะ
ข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
เอาไอ้นะ
มา จกข้าวมา ก่อน เป็นลูกสาวสองคนพี่น้องมื้อนี้
เจ้าน้องมิน
มันกินข้าวเช้านั่น จน 9 โมงมานำลูกไปกินข้าวปาด
ยังว่ากินข้าวเช้า มึงเด้มาเล่นน้ำหมู่นะ
นี่ก็บ่อยากกินนี่ คันบ่ว่า
เอามินกลับกลับ
คันบ่ว่าอันนะ
โอ้ย เก่ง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 
คันบ่ว่าพ่อแม่สิมาเอา ก็บ่อยากมากินซ้ำ
เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดคำให้ กินแล้วไหม อาสิเฮ็ดป้อนเขาดอก
เอาหยัง
กินไก่เหรอ
เด้อเพิ่นเด้อ
เวลาจะไหมลูก
ยังยังยัง
ครับ ใครอยากกินก็กินโลดนี่ พอเฮ็ดคำมาให้ เจ้าได้กินหนังบ่ ชม เอา
เมื่อมาสวัสดิ์เหรอ
คือว่าซั่นนะ
สมเนาะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่ง ไผกินคำใดก็เอาโลด ขอเฮ็ดเลียนเลียนเลียนมาให้ ไผมักคำใดก็กินโลด เอา งัวดื้อ ไอ้เคยปลอม
มันเหี่ยวอะ
มันเหี่ยวแล้วมันด้นเนาะ
มันเหี่ยว คันม่วงสุกธรรมชาติมันก็ต้องหวานแหละ เด้อ เด้อ ไผอยากคำใดจับโลด
หวานอยู่จ้ะ
หวานอยู่วะ ปั้นข้าวเช้าสองค่ำมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ลงไปเบิ่งเพิ่นขุดสระให้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อ่อมขี้เหล็ก ลาบปลา
อ่อมจะหนังบ่
กินแล้ว อยากกินน้ำ เดี๋ยวขอตักเอาอีก
ตักอะไร
บอกผิด กินนำกันโลด นี่
มาดีมันจังเหลน
เอ้า งัวน้อยตัวนี้ ไปให้ขาตั้งกล้องเขาตกเด้อ งัวปลานิล ว่าฝนสิแฮงสิได้ไปจับอึ่ง ซอยม้อยพี่น้องเอ้ย มิดจิลี ตกบล็อกปอกแป๊กซื่อ
ๆ มันบ่แฮงมันก็เลยบ่ฮ้องอึ่ง
เจ้ากินตัวได้ดีไหม
กินตัวได้ก็กิน
แซ่บคือกันบ่ อย่ามามักตัวนี้ เอาตัวนี้ไปหา
คือเพิ่ง
อ่อมขี้เหล็ก
เอาของเขา เฮ้ย พึ่งมันยังกิน
กินลาบปลาก็กิน จ้ำลาบปลาก็จ้ำ
คือว่า
มาจอยกากอก
ทำให้ใหญ่โพดบ่จัก
มันมองชุก
มันใหญ่ก็บี้ออกเด้อลูกเด้อ ทำข้าวนี่ ปล่อยไปเฮ็ดคำใหญ่
ง่ายไว้
น้องมิ้นบ่ได้เว้าแล้วมากินข้าวคำใหญ่ เป็นใหญ่ไว
ผมเข้าปาก งอกผมเข้าปาก
แม่ย่าว่า แม่สาคือบ่ไปเฮ็ดหยังแบบนี้ แม่ย่าว่า เพิ่นมาเบิ่งเอารถขึ้น คือยกโจ๊กขึ้นนะ นั่นย่าทอง
กินไว้เจ้าน่ะ เพิ่งสิเบิดปลาเลย
บ่เคยกินคำใหญ่
เพิ่งเคยกินคำใหญ่เนาะ น่ะ เพิ่งก็เคยกิน
กินอย่างนั้นเชียว
กินก็ว่ากะเล่นเรื่อง
หนังมันกาแขว
เอ้า
แขวห่างบ่
มาข่อยเฮ็ดคำให้ คำใหญ่ ใหญ่ไวแล่นหัน
มึงก็หักหนัง
ปีหน้าพากันไปโรงเรียนโลด ไปบ่พึ่ง ไปฮะ มินเด้
ไม่
ไป
โอเค มินก็ไป ไปโรงเรียน
ไปคือสือบอล
เรียนหนังสือเก่งโลด
เขาเลือกเสียกัน
คำใหญ่ก็บี้ออกเลยลอย
พ่อมันมานำมองไง
พ่อมานำ
พ่อเมื่อย
พ่อบ่นว่านั่นแหละ ให้มากินข้าว พ่อบ่นว่าบ่
ออกน้ำ คำใหญ่แล้วก็บี้ออก เดี๋ยวจ้องคำเอา เคยกินข้าวคำใหญ่
เดี๋ยวกินน้ำบ่
น้องมินมาเว้าแล้วมันกินข้าวคำใหญ่ น้องมินมันจะใหญ่ไว
เอา คำพูดอะไร
แค่สองคำว่ามันง่าย
เก่งเนี่ยนี่ มักย่อง เห็นไหม มามึงดูแม่ กินมะม่วงสุก มะม่วงหน่วยปุ้มๆ พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นน่ะม่วงขี้หมู คล้ายๆ ม่วงอัน ม่วงซีนะ เออ หมากคล้ายๆ ม่วงไข่ คล้ายๆ ม่วงป่าเนี่ย สุกแล้ว มื้อเช้าก็จะสิลงไปเก็บนั่นล่ะ ไปก่อนงัวจะว่าได้อยู่เนาะ
ได้นะ ไปแต่เช้า
ก่อนงัวโลด
คืองัวน้อยบักคำดานะมัน
แล้วก็
มื้อเช้านึกว่าน้อยบักคำดามันว่ามากินแต่เช้า
แล้วว่ะ เออ ของเฮาปลูกใกล้เนาะ
แม่ตัวบ่ได้ผูกแล้วพามา
เขาท่าอยู่พี่น้อง หวานหวานหวาน
หวานคันบ่ถึงหน่วยมันเหี่ยวหล่น
ถึงหน่วยเหี่ยวแล้ว สมก็แล้ว
ต้องกะเอาตก
เบิ่ง เสียคำมัน
เจาะเข้าไปทางระเบิดเนาะ
ไปอ่ะ
นั่นแหละ เอาไหม
ขอแล้วได้ไหม
ผึ้งเด้ เอาอีกบ่ เออ ผึ้งเอาอีกได้
เราเก่ง
เอาเก่งเด้เจ้าน่ะ
ใครกินข้าวหลายผู้นั้นเก่ง
แนวแหละ ผู้ใดกินข้าวหลาย
ใครกินข้าวน้อยแล้วผู้นั้นบ่เก่ง
เอานะผึ้ง นางมิ้นน่ะ เราบ่อยากเก่งจำผึ้งแล้ว ผึ้งเราเอาอีก ผึ้งว่ะ น่ะ โอ้ย คำใหญ่เลย ก็เก่งแท้ผึ้งนะ <laughs> คำเขาจนดูนออก
เด้อลูกเด้อนะเด้อ ถ้าอยากแล้วเอาก่อนโลด กินวัดพี่น้องเอ้ย มากินทั้งย่อย
แกงขี้เหล็กใส่หนังเค็ม เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮา
มันมีไข่มดแดงโห้ยใช่
มีไข่มดแดงเสริมแฮงคัก
เอาที่ฝากอะ
มือไปเอาหยานนางรางวัล แถวเหล้า 66 นั่นนะ ทางเอาบ่แปะได้สิไข่
เอาตังลุง
ย่างตอนนั้น
อย่าแปะใส่ก่อนลูก เปื้อน ผึ้งอิ่มแล้วบ่
นี่กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน มาแล้วแม่ กินน้ำก่อน
กินเข้าไป
มาขอนี่หน่อยนะ เลิกกินอิ่มน้ำ นี่มากินน้ำผึ้งนะ
ปวดอึก็ไปอึ ได้ไปอึซะก่อน
ขอบคุณคนหลายพี่น้อง ทุกคนทุกคนที่ติดตามพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำบายดี